สวัสดีครับทุกท่านนี่ก็มาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องราวของการเรียกว่ากฎแห่งการปล่อยวางนะครับ กฎแห่งการปล่อยวางเนี่ยนะครับ มันเป็นกฎที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถไปถึงเป้าหมายได้ หรือเป็นกฎที่ ทำให้คนที่ทำเนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันไม่เครียด หรืออยากจะทำอยู่ตลอดเวลา นั่นเรียกว่ากฎการปล่อยวาง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเพดานของความสำเร็จ หรือว่าเพดานของเป้าหมายที่เราจะไป เรารู้ เส้นทางเราที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยนะครับ ว่าเป็นเส้นทางเนี้ยแต่ในขณะที่เราไปนะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะถึง เป้าหมายตอนไหนถูกไหมครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เราได้นั่นคือเราได้พัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น ได้ความรู้มากขึ้น ได้เก่งมากขึ้น นะครับ นี่แหละคือกฎของการปล่อยวาง คือปล่อยวางเราไม่รู้ว่าเราจะถึงเป้าหมายตอนไหน แต่ในขณะนั้นเรามีความสุขในขณะตอนที่เราทำเรียบร้อยแล้ว นะครับ และเรามีความเก่งมากขึ้นแล้ว เราพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้ว นี่คือ จุดนะครับที่ทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกว่า มันไม่เครียดหรือรู้สึกว่าทำเราสามารถไปหาเป้าหมายนี้ได้ นี่คือการปล่อยวาง ของคนที่เขาประสบความสำเร็จครับ และเขาก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้นะครับ ฉะนั้นในจุดนี้แหละจุดที่เรากำลังที่จะไปนี่นะครับ ถ้าเราปล่อยวางได้ปล่อยวางเป็นนะครับ ไม่คิดถึงเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยแต่เรารู้ว่าเส้นทางมันจะไปยังไง ถ้าเราปล่อยวางได้ว่าเราพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะเราเก่งเพิ่มขึ้นแล้ว เรามีความสุขในขณะที่ทำนะครับ สักวันหนึ่งเราก็จะถึงเป้าหมายตรงนั้นได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือเคล็ดลับของคนที่เขาประสบสำเร็จนะครับ เขาสอนมาและเขาบอกมานะครับ ลองไปทำดูนะครับ แล้วพบกันที่ใหม่ครับ สวัสดีครับ